โอ้โห มี Marseille turn มี double touch มีหมดเลยทุกคน สกิลเลี้ยงบอลนี่คือสุดอะดู โอ้โห double touch flip flap Marseille turn sole control โอ้โห chop turn cut behind turn มีหมด สกิลเลี้ยงบอลใส่สกิลยิงเข้าไปทุกคน <laughs> ไม่มีสกิลยิงอะใส่สกิลยิงเข้าไปนะ ถ้าใครได้โดกูนะ สาม สาม หนึ่ง สอง สาม ไปครับ สปอตไลท์สี CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน มาแล้วครับ Epic National League Attacker ตัวรุกทีมชาตินั่นเองครับ ช่วงนี้เข้าสู่บรรยากาศยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทุกคน ก็เป็นทีมทีมชาติ แพ็คนี้มากันอยู่ สาม ตัวครับ เดโก้ฟอรัน ร่างนี้มาในสีเสื้อของจอมโหดอุรุกวัยครับ ผมมีอยู่แล้วนะ ใน ไอ ดี เป็นอ่าอะไรอ่ะ ของแอตมาดริดเนาะ แต่ร่างนี้เป็นร่างของทีมชาตินะครับ เดียโก้ฟอรันครับ เล่นได้สองเท้านะ อีกตัวหนึ่งครับ หลายคนเฝ้ารอครับ เฟอร์นันโด ตอเรส ร่างนี้มาในสีเสื้อทีมชาติสเปน ไม่ใช่ของหงแดงนะ <laughs> ถ้าเป็นของลิเวอร์พูลนี่คงมีคนเปิดเยอะอยู่ครับ แต่ร่างนี้ booster สีเสื้อทีมชาติสเปนครับทุกคน น่าจะปี สองพันสิบ นะ คิดว่า เพราะว่าเป็นปีที่สเปนได้แชมป์โลกเนาะ อีกตัวหนึ่งครับ ฟองริเบรี่ มาในตำแหน่งปีกขวาทุกคน ฟองริเบรี่ปีกขวานะ จริงๆ ฟองริเบรี่นี่เล่นได้สองเท้านะ แต่เขายืนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ ร่างนี้โดนจับมาเล่นปีกขวาครับ แต่ถ้าเล่นอของบาเยิร์นมิวนิกอะยืนปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาเป็นอาเยนโรเบนนะครับ โอเค มากันอยู่สามตัวไปสำรวจแพ็คข้างในกันว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้าง อย่าลืมเข้าไปล็อกอินโบนัสนะครับ แล้วได้กันกี่ตัวละ ฟานเบเคนเบลเออร์ ผมเล่นไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้ามือเลยทุกคน <laughs> มาไปดูแพ็คกันครับว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้าง ณ ตอนที่ผมทำคลิปเป็นช่วงเวลา เก้าโมงกว่า ยังไม่รู้ว่าตัวไหนตันอยู่ที่เท่าไหร่นะทุกคน สำหรับการไฮไลท์ผมไม่เข้าไปเจาะนะ นี่ประมาณนี้ครับ แปดตัวนะ แล้วตัวที่น่าสนใจที่สุดก็คือโดกูครับ ผมคิดว่าน่าจะมีแตะร้อยนะ ผมคิดว่าน่าจะมีแตะร้อยครับโดกู อ่ะ ไปดู epic กันครับ ดิโก้ฟอรัน ร่างนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ถนัดเท้าขวา มาในสีเสื้ออุรุกวัยปี สองพันสิบ ครับ ร่างนี้ Playing Style Deep Lying Forward ครับ กองหน้าตัวหลอกนะ กองหน้าตัวต่ำครับ ตัวพักบอล เล่นได้ เอ็ม เอฟ เอส เอส แล้วก็ ซี เอฟ ทุกคน โอ้โห ยืนปีกขวาก็ได้นะ แต่ค่าพลังตกเปิดเพิ่มได้ครับ แปลกๆนะ สไตล์นี้ ดูการใช้เท้าครับ ฟอร์รันถนัดเท้าขวานะ การใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งครับ แต่ถ้าใช้แล้วก็คุณภาพดีนะ สี่เต็มสี่ครับ ฟอร์รันเล่นได้สองเท้า แต่ว่าการใช้งานก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับ ความการเล่นของเส้นคงวาค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆ สองเต็มสี่ครับ ไปดู booster กันหน่อย booster ที่ attacking awareness เกมรุกครับ ball control อ่า การครองบอล finishing แล้วก็ speed ต้น โอ้ booster สวยใช้ได้ครับ ไปดูสกิลครับ long range curler สกิลปั่นโค้ง knuckle shot ยิงพุ่งพุ่ง dribbling shot ยิงมุดมุด rising shot ยิงเหินเหิน long range shooting สกิลยิงไกลครับ acrobatic finishing ยิงลูกท่ายาก first time shot ยิงจังหวะแรก through passing จ่ายบอลจังหวะเดียว สกิลยิงจุดโทษและ fighting spirit ครับทุกคน โอ้โห สกิลยิงเยอะนะ สกิลยิงเยอะมากครับ ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มใส่ heading กับสกิลเจ้าเวหาเข้าไปครับ Aerial Superiority แล้วก็จากนั้นก็ใส่สกิลเลี้ยงบอล Marseille Turn หรือ double touch ก็ได้นะครับครองบอลนะ sole control ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน หรือว่าก็ super sub ทุกคนฟอรัน super sub ได้ ต่อไปฟองริเบรี่อายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ ถนัดเท้าขวา มาในปี สองพันหก ทีมชาติฝรั่งเศส ดูตำแหน่งที่เล่นได้ทุกคน โอ้โห สวยมาก ซ้ายก็ได้ขวาก็ดีอ่ะ <laughs> ซ้ายก็ได้ขวาก็ดีครับทุกคน น่าสนครับ ตัวนี้น่าสนสุดแล้วผมว่านะ ร่างนี้มาใน playstyle Prolific Winger ตำแหน่งที่เล่นได้คือ ปีกทั้งสองข้างแล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ ทุกคน ปีกทั้งสองข้างบนล่างเลยนะ แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ นะครับ เปิดเพิ่มได้ เอส เอส นะ ดูการใช้เท้าครับริเบรี่ถนัดเท้าขวา การใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพดีนะ สี่เต็มสี่ครับ ความเล่นคงเส้นคงวาค่าคอมฟิตก็อยู่ในเกณฑ์ต่ำนะ booster กันหน่อย booster ที่ speed speed ต้น balance แล้วก็ stamina โอ้โห เร็วแน่ๆครับตัวนี้ เร็วแน่ๆ speed speed ต้น balance stamina จี๊ดมาก ไปดูสกิลครับ double touch flip flap cut behind turn sole control โอ้สี่สกิลเลี้ยงบอลครับ สกิลจ่ายบอล one touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียว through passing จ่ายบอลทะลุช่อง pinpoint crossing cross บอลริมเส้น outside curler สกิลปั่นก้อย super sub และ fighting spirit ทุกคน ว้าว สวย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 ครับสวย แต่ แต่แนะนำให้ใส่เพิ่ม หนึ่ง Marseille Turn สอง long range curler สาม long range shooting สกิลยิงไกลนะครับ ประมาณนี้ สาม อย่างสกิลที่แนะนำใส่ นอกนั้นก็เป็นแล้วแต่จะชอบเลยครับนะประมาณนี้ฟองริเบรี่ครับ ไปดูเฟอร์นันโดตอเรสครับ ตอเรสร่างนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถนัดเท้าขวา มาในทีมชาติสเปนปี สองพัน แปด ไปดูตำแหน่ง ตำแหน่งที่เล่นได้แน่นอนครับ หน้าเป้าครับ ซี เอฟ เล่น เอส เอส ได้ และมาใน playstyle Goal Poacher นะทุกคน หาช่องน่าจะดีครับ ไปดูการใช้เท้ากันหน่อย ตอนแรกถนัดเท้าขวา การใช้เท้าซ้ายนานๆใช้ครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพ สองเต็มสี่ ครับ ความการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะ สองเต็มสี่ ไปดู booster กันหน่อย booster ที่ shooting ครับ ดูก่อน booster shooting นะ ball control ทุกคน ball control finishing kicking power แล้วก็ physical contact แข็งแกร่งครับ ใช้ได้ใช้ได้ booster สวยอยู่ ไปดู skill ครับ double touch cut behind turn Scott move sole control สี่ skill เลี้ยงบอลทุกคน แล้วก็ heading โหม่งบอล chip shot control ยิงลูกชิป acrobatic finishing ยิงลูกท่ายาก first time shot ยิงจังหวะแรก outside curler และ skill take back ครับ ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่ม ตอเลสมี heading แล้วแต่ยังไม่มี skill เจ้าเวหาครับ ใส่ skill เจ้าเวหาเข้าไป area superiority แล้วก็ skill ตระกูลยิงครับ long range shooting long range curler ก็ได้ ใส่เข้าไปนะครับ ที่เหลือก็ fighting spirit อ่ะใส่ก็ได้ super sub ใส่ก็ดีนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่จะชอบเลยครับ ตระกูลยิงนะ เน้นเน้นตระกูลยิงแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ผมขอร่วมสนุกแค่ สามร้อยทองครับ เพราะว่ากองหน้าจะขี่คอกันลงอยู่แล้วทุกคน อ่ะแต่ทีมชาติทุกคนทีมชาติเล่นได้เฉพาะอีเวนต์ของทีมชาติเท่านั้นนะ กับ rank และเล่นกับเพื่อนนะครับ ที่เหลือก็ถ้าไปเล่นในกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นของลีกก็เล่นไม่ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก่อนจะไปเปิดผมขอพาทุกคนไปส่องในเม้นท์ที่เพจของเราก่อนว่ามีใครเปิดได้ร้อยทองบ้าง <laughs> มาตามมาครับ ไปดูที่เพจของเราหน่อยครับว่ามีใครเปิดได้ร้อยทองบ้าง มา เข้าไปดูกันเลย ว้าว ทองหมดไปกับแพ็คปั่นโค้งแล้วครับ <laughs> เหมือนกันครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันครับ หมดไปกับแพ็คปั่นโค้ง โอ้โห เจ็ดพันแปดร้อยทอง โอ้โห หมดหรือว่าอะไรครับ คุณโอ๊ต โอ๊ตนะ <laughs> หมดหรือว่าอะไรครับ หรือว่าฝาก ถ้าฝากก็ทักมาได้นะ โอ้ ดูคุณอภิสิทธิ์คนของคุณอภิสิทธิ์ ครั้งแรกในชีวิตครับ นี่ โอ้โห ฟอรันดอกเดียวครับ ร้อยทองแตกอะ นี่ ร้อยทองแตก ดูเหมือนว่าแพ็คนี้จะไม่ลงทุนด้วยนะ มี สองร้อยหกสิบ ทอง แล้วก็เปิดไปแล้วลง หนึ่งร้อย ทองนะ ได้ฟอรันมาเลยครับ โอ้โห ดีใจด้วยครับ หนึ่งร้อย ทองได้นะ มีใครร้อยทองแตกอีกมั่ง นี่คุณโอ๊ตได้ เจ็ดพันแปดร้อย ทองนี่ฝากหรือไงครับ <laughs> ถ้าฝากนี่ทักมาได้นะ โอ้โห นี่ โอ้โห เปิดไปยี่สิบหกตัว ยี่สิบหกตัวก็กดเก้าร้อยทองสองครั้งทุกคน โอ้ได้ตอเลสกับ นี่มาคุ้มเลยนะ คุ้มมากครับ สองพันกว่าทองเนี่ย โอ้โห ได้ลิเบรี่กับตอเลสมาโคตรคุ้มอ่ะ โอ้โห อย่างคุ้ม อย่างคุ้ม ร้องไห้เลย โอ้โห ดีใจด้วยครับ คุณสิทธิพงศ์ ดีใจด้วยครับ อ่ะ สุดยอดจริงๆ เก้าร้อยทองมาเลยตอเลส โอ้ยี สุดยอดครับ เก้าร้อยทอง โคตรคุ้ม ดีใจด้วยครับ คุณแบงค์ นี่ไม่รู้ว่าคุณเดว่านี้หมดไปเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าหมดไปเท่าไหร่แต่ได้มาละ ได้ ตอเลสกับริเบรี่มาแล้ว โอ้โห อย่างคุ้มละ คุ้มละ มีโดกูด้วย โอ้ ได้โดกูมาด้วย ได้หลายตัวอยู่นะ เหมาหรือเปล่าครับ หรือว่ายังไง <laughs> โอ้โห ร้อยตัว ได้สองตัว โอ้โห ร้อยตัวได้สองตัว ใช้ให้คุ้มครับ ใช้ให้คุ้ม ก็ยังดีที่มาสองตัวนะ ใช้ให้คุ้มครับ คุณเดว่า ไม่รู้ผมอ่านผิดหรือเปล่า ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยครับ ใช้ให้คุ้มครับ ประมาณนี้แล้วกัน สามสี่ คนนะที่เข้ามาเม้น ณ ตอนที่ผมทำคลิปอยู่ยังไม่รู้ว่าตัวไหนตันเท่าไหร่นะทุกคน ยังไม่รู้ครับ ดูค่าพลังของแต่ละตัว เก้าแปด หมดเลย ผมว่า ผมคิดว่า หนึ่งร้อยสอง ทั้งสามตัวเลย คิดว่า หนึ่งร้อยสอง ทั้งสามตัว มีใครเปิดได้ร้อยทองบ้าง เม้นบอกกันหน่อยครับ ใครจะฝากเปิดทักมาได้ที่เพจ pes Thai by forfun Channel นะครับ เปิดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องก็โดเนทได้ที่ผมขึ้นให้หน้าจอในขณะนี้เลยครับ มา ลุยครับ ถ้าจะถามว่าอยากได้ตัวไหนมากที่สุดแพ็คนี้ ผมขอเลือกลิเบรี่แล้วกันนะครับ ขอเป็นลิเบรี่ มา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ขอเป็นฟองลิเบรี่นะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เอาแถวบนทั้งหมดเลย หนึ่ง สอง สาม ใครเปิดร้อยทองแตกบ้าง เม้นบอกหน่อย มาขิงผมหน่อย หนึ่ง สอง สาม และ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ ดอกแรก แล้วก็ แตก สปอตไลท์สี โอ้โห มืดสนิท ไม่เคยเลย ดอกแรก ไม่เคยมีดอกแรกเหมือนกับเขาเลย จริงๆ โอ้โห ดอกที่สองนี่แหละทุกคน ดอกที่สองนี่แหละ มาแน่ ดอกที่สองมาแน่ครับ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ และ ห้า โอเคทุกคน เรียบร้อยแน่รอบนี้ ดอกนี้มาละ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ ลิเบอรี่ส่งมา สปอตไลท์สี โอ้โห ไม่ได้แล้วล่ะ ผมว่า ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ สามร้อยทองจะเอาอะไรอะ เนาะ มา มา อีกดอกนึง อีกดอกนึง นี่แล้วกัน ขอเช็คที่โดกูนะ โอ้โห โดกู สวยอยู่นะ โดกู ขอดูหน่อย โอ้โห มี Marseille turn มี double touch มีหมดเลยทุกคน skill เลี้ยงบอลนี่คือสุดอะดู โอ้โห double touch flip flap Marseille turn sole control โอ้โห chop turn cut behind turn มีหมด skill เลี้ยงบอล ใส่ skill ยิงเข้าไปทุกคน ไม่มี skill ยิงอะ ใส่ skill ยิงเข้าไปนะ ถ้าใครได้โดกูนะตระกูลยิงทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ pinpoint crossing ใส่เข้าไป <laughs> เช็คโดกูสามครั้งครับ มา พลิ้วมาก พลิ้วมาก ดู speed สอง แล้วก็ อ่ะ สามครั้งครับ ดอกสุดท้ายนะ โดกูสามครั้ง จากนั้นก็ฟองลิเบอรี่ หนึ่ง สอง สาม โอเค สาม สาม หนึ่ง สอง สาม ไปครับ สปอตไลท์สี โอ้ จบ จบ สามร้อยจะเอาอะไรมากเนาะ <laughs> โอ้ย แค่นี้แหละทุกคน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ากองหน้ามีเยอะอยู่แล้วเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ใครจะฝากเปิดทักก็ได้ที่เพจ pes Thai by forfun Channel นะครับ ใช้ทอง Android สองพัน ทองขึ้นไปทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เปิดได้ epic ตัวที่ต้องการ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย